ห้องห้องโอ้โห เละเลย เอาแปรงฟัน แล้วเราค่อยมาเก็บกัน เป็นไงอ่ะอ่าเป็นไงอ่ะ แปรงฟันก่อนนะคะเด็กๆ อุ้ย อุ้ย
อร่อยไหม
อร่อย สวยสวย
อร่อยไหม อร่อยสวยสวย
สวยสวย ฟันสวย เอาแปรงไหม ข้างในด้วย up and down ด้วย
ดูยาสีฟันโนตาม
โดนอะไรโดนตาเนี่ยฮะ โดนเนี่ยใครทำมา ใครทำพลอย หืม โอ้โห อ่าแปรงฟันนะคะ แปรงฟันค่ะ แปรงฟันก่อนนอนค่ะ เอาข้างในด้วย ข้างในด้วย เอาข้างในเอาให้สะอาด เสร็จยังจะเอาน้ำมาให้ ข้างในด้วย เอาน้ำมาก่อน เดี๋ยวเอาน้ำมาให้
เดี๋ยวค่อยเอาน้ำเอง
อ่ามาลงนี้ ตรงนี้นั่งลง มันปาก มันปาก มันปากโชว์ โอเค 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 อ่า very good good shot อ่ะ โอเค เก่งมาก
อืม
ไปเก็บของเอาเลยนะ อะไรนี่ สภาพ โอ้โห เละเลย โอ้โห
เอาน้ำมาเป็นภูเขา
โอ้ย